สวัสดีครับ ตอนแรกก็สู่ BO YOSHI channel ตอนแรกเป็นพี่โบเลย
อีตอแหล
<laughs> ทุกคนครับวันนี้ครับมี item ใหม่ครับ เป็น item ที่กำลังฮิตอยู่ในณขณะนี้ใน TikTok ในโซเชียลในโซเชียลต่างๆ มากมาย นั่นก็คือนี่ครับทุกคน นี่ก็คือนัตโตะหรือว่าถั่วเน่าญี่ปุ่นครับทุกคน วันนี้ครับเราจะลองเอามาทำเมนูดูในโบโยชิว่าทำอะไรกินได้บ้าง และจะกินดิบได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปหาพี่โบด้วยว่าวันนี้จะทำอะไรดีอ่าพี่ยิ้มเพิ่งได้มานี่สดๆร้อนๆเลยไปจ้ะดึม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 
อะไรเนี่ย
ตัวเขาได้ item ใหม่มาเว้ยนี่มา
อะไรของตัว ได้หมดแล้ว
นี่ก็คือนัตโตะถั่วเน่าแกะดิแกะดิอยากรู้ว่ามันมันจะเป็นยังไง
อือหือ
เหม็นเหรอ
เหม็น
จริงป่ะเหม็นยังไงวะถามเดี๋ยวถามเยลด้วยว่า
เหม็น
เจ้านัตโตะถั่วเน่าเนี่ยมันทำอะไรกินได้บ้างนี่อ่ะดูนี่ก็คือ โอ้โห เฮียอย่างกับยางเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนอยู่ในไข่แล้ว
เหมือนเลย
เหมือน
<laughs> ยังไง
มันทำอะไรกินได้บ้างต้องถามเยลก่อน
ปกติถ้ากูกินกูก็จะกินกับข้าว แล้วก็เอาไข่ดิบอะเฉพาะไข่นะที่คนได้อะตอกลงไปแล้วก็กินกินคนกันปกติเนี่ยแหละ
อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ เหรอ เหรอ
เออถ้า advance อีกก็ไปทำไข่เจียวก็ได้
อือหือ
ไข่เจียว
ไข่เจียวใช่ใส่ไข่เจียวก็ได้
แล้ววันนี้ทำอะไรดีอะทำให้หมดเลยไหม
เออทำแบบที่โยบอกเลย
เอาอันดับแรกก่อน
คลุกกับข้าวปกติ
กินกับข้าวเลย ง่ายๆ
ให้พี่ชาติกินก่อนเลยตอนนี้
ทำไมถึงทำกับฉันได้
กินมันเหมือนยาย้อมผมเขาเลยอ่ะ
เขาว่ากลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตว่ะ
ไม่ไม่กินเหมือนเต้าเจี้ยวที่เปิดฝาทิ้งไว้นาน
เหมือนอะ อ๋อมันแบบหืนๆ
อ้าว
ๆใช่
เนาะ
อ้าวทำไมกลิ่นไม่เหมือนกันสักคนอ่ะ
กิน
กูตึ๊บเลยว่ะ
หืน
เขาขออนุญาตกินดิบก่อนได้ไหม
ได้
อยากลองดิบๆก่อนถ้วยหนึ่งป่ะเดี๋ยวเรามาชิมดิบๆกันดีกว่า
ได้ได้
ให้ให้ชิมปกติก่อนอะชิมเพราะว่ารสชาติมันจะต่างกันมากระหว่างคนกับไม่คน
Okay.
นี่นะหนักๆ
อืมมันไม่ออกมาเลยอะ อร่อยเหรอ
เราลึกเคี้ยอะไร
ลอยออกไปได้เฮียเหม็นมันอ่ะทีนี้
ทำไง
ใส่ซอสเหรอ่ะ
เอาถ้วยมาจะได้คนสะดวกสะดวกถ้วยแบบถ้วยเล็กๆก็ได้
คน อ๋อ
อ่ะอันนี้คือ
เทหมดเลย
ลองเทนะครับทุกคนโอ้โหน่ากลัวว่ะ
เราก็เทซอสลงไปอ่ะเราเทไม่เยอะเดี๋ยวมันขมมากเพราะว่ายิ้มกินไปเยอะแล้วอ่ะคนจนกว่ายางมันจะขึ้นมาเคลือบให้หมดอ่ะ
อืม จริงเหรอวะ
น่าจะประมาณเป็นร้อยรอบมั้ง
Balls hanging low while I pop a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs.
มีเมือกปลาคุม
อีกยี่ห้อหนึ่งเขาจะมีมัดตรงมัดตากมาให้
อืม
ดีกว่าเดิมไหมดีกว่าตอน
เยี่ยกว่าเดิมอีก
อืม แม่ชิมดิ
ป้อนแม่ป้อนแม่
โอ้โหถั่วเน่าอะ
เอาไป
เคี้ยวเคี้ยวแม่
ชิมแปนซีเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุดทั้งพฤติกรรมบางอย่างของมันที่อาจใกล้เคียงมนุษย์
ยิ้มทำไม เรียกคนข้างๆมาดิ
เออ
ไอ้เกม อ้าวมา
มันบอกยี่ห้อไหนก็เหมือนกัน
มันจะไปยากอะไรวะ เมียเรามีช่องอาหารเหมือนกัน
เออ
แค่ชิมของเนี่ย
ซดเลยซดเลยยกซด
อีกนานไหมเนี่ย
เออ
อ้วก
โอ้โห
โอ้มันเก่งเก่งเก่ง
โห
อ้วก
สุดยอดอ่ะพี่ชาติกินได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอร่อยว่ะ อ๋ออร่อยเฉยเหรออืม
เฮ้ย
อืม อร่อย
จริงไหมเนี่ย ตัวให้เขาชิมบ้างดิ
ได้ได้ได้
โบ
ฮะ
โบต้องกินแบบพี่ถ้าเกิดมันมายิ่ยะยิ่ยะอยู่มันจะแบบไม่ไม่
อ่า
มันจะไม่ได้มันต้องแบบใส่เข้าไปเลยมันถึงรู้สึกถึงความอร่อย
อ่า อ่า
ถ้าเป็นทีละเม็ดทีละเม็ดไม่ได้เรื่องเลยบอกให้
อ่า โอ้โหอร่อยเหมือนกินโอ้โห เป็นไง
อืม ที่แต่
ไปไหนอะ ไปทำไข่เจียวเหรอ
ไอ้ว่าแต่กูน่ะทำหน้าไปนี่นั่นไปเลย
ทำไมไม่อร่อยเมนูที่สองที่มันควรที่จะทำคืออะไรไข่เจียวเมนูที่สองตัวเราไปใส่ไข่เจียวดีกว่า เอาเปิดเตา
เตาให้
เดี๋ยวเราทอดแล้วมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับนี่
Okay.
นี่ใช่ก็คือจริงๆกูว่ามันก็คือเต้าเจี้ยวไทยแลนด์นี่แหละ
อ่ะตัวงั้นลองกินเต้าเจี้ยวเลยแล้วกัน
จริงเอาดิเออเนี่ยอ่ะนี่นี่คือนัตโตะไทยแลนด์ตาเด็กสมบูรณ์นี่แหละครับโปรไบโอติกของไทยก็มีโถไปแดกต่างชาติทำไมนี่เต้าเจี้ยวไทย
เค็มเหี้ย แจกก็ไปไง
ไอสัตว์ กูแดกญี่ปุ่นอร่อยกว่าอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งทอดแล้วเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าครับนี่ครับ
เขาไม่รอไฟให้มันฟูหน่อยเหรอ
โอ้ยไข่เจียวใครก็รอไฟคู่กัน
เอ้ย อ๋อยัง เออ
มันไหม้ไอ้นี่เว้ยเต้าเจี้ยวเลย
เฮ้ยหอมอ่ะเอาข้าวไหม
เอาข้าวต้องมีข้าวใช่ไหมฮิตอะไรกันวะงงใน TikTok
แต่จริงๆมันคือแบบข้าวเช้าคนญี่ปุ่นเลยนะ
เนี่ย
ง่ายๆเลย
เออเห็นข้าวคนญี่ปุ่นนะครับกินไข่
อ่ะไข่ดิบหนึ่งฟองตอกลงไปกับข้าวบ้าง
ไข่ดิบ กับนัตโตะเพราะคนญี่ปุ่นเป็นคนที่
ง่ายๆ
เร่งรีบ และนี่ก็คือไข่เจียวนัตโตะเฮ้ชิคกี้ชิคกี้
พอกระไข่มันก็แลน่ากินอ่ะ
อุ้ย ทอดกับไข่แล้วมันหอมอ่ะ
อืมลอง
ต้องถือเองอ่ะเดี๋ยวเขาถือให้นี่นะคะ
หายเอาข้าวมาซะร้อนใหญ่เฮีย
เป่าก่อนดิ
โอ้โห กินน่าอร่อยมากเลย
โอ้โห โอ้โห ไม่ทำดีกว่า
แต่มันดูน่ากินมากเลยนะ
เป็นไรอ่ะ
กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตายไง
เดี๋ยวให้แม่ลองกินเมื่อกี้แม่กินไม่ได้
ไข่
ดูดิเป็นยังไง
นี่
ไข่ไม่มีถั่วเลยแม่
นะมี
เอาที่มีถั่วดิ
มีดินี่ไง
เออไม่งั้นจะเป็นนัตโตะได้ได้ไง
เน่า
นัตโตะใช่ไหม
ปากอ่ะ ดีไหมดีกว่าเมื่อกี้ไหม ดีกว่า
อ้าว
เอ้าสลับกันเฉย
ทำไม อ่ะตัวรอง
อ่ะเขาลองมั่งเขาลองมั่ง
ตัวรอง
นี่นะคะคือภาพ
ดีกว่ากินได้แต่ว่าใส่
วับอืม
เกลือลงไปสักหน่อยเมื่อกี้เนี่ยยังจืดไป
เป็นไงกินได้เหรอ
กินได้
กินได้
อ้าว
ดีกว่าเมื่อกี้เลย ยังไง
และ เมนูสุดพีคไข่ดิบนัตโตะและข้าวสวยร้อนๆตอนเช้าเดี๋ยวจะรีบไปทำงานขึ้นรถไฟฟ้าไม่ทันต้องให้คนฝีมืออย่างพี่เยียวผู้ช่ำวอดในวงการ
เดี๋ยว
แกะก่อน
ทุกเรื่อง
ญี่ปุ่น ใช่แล้วเดี๋ยวเอาไปให้พ่อชิมกันดีกว่า
อ่า
อะไรอ่ะ อ๋อเต้าเจี้ยวไงพ่อ
เต้าเจี้ยวญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะให้พ่อชิมใช่พ่อต้องชิมนะ เอฟ ซี ขอมาป่ะเดี๋ยวเขาไปเสิร์ฟ
เต้าเจี้ยว
ถูกต้อง
ตัวตัวมาแล้วเทแล้วเร็ว
ใส่ไข่เนาะไข่อยู่ไหนอะ
ใส่ไข่นี่นี่นี่
ไข่
ใครอยู่นี่
โอเค
อย่าไปบอกพ่อนะครับ
เอาแต่ไข่แดงเหรอ
ใช่
อ๋อเฮ้ย ดูน่ากิน
ทีนี้มันจะต้องกันความคาวด้วยซอสสำหรับกินกับไข่โดยเฉพาะ
เฮ้ยมึงมีอะไรแถมด้วยเนี่ย
นี่ของเยล
มันจะไม่เค็มเท่าไหร่อันนี้อ่ะอ่ะชิม
ไม่ต้องคลุกเหรอ
ไม่ต้องคลุกก็ได้หรือคลุกก็ได้อ่ะลองคลุกดูลองคลุกดูก็ได้เฮ้ยแต่ถ้าคลุกปุ๊บมันจะเหมือนอ้วกหมาเลยนะมึงจะแบบไม่มันไม่น่ากินไงให้มึงชิมก่อนไงชิมแบบเออไม่ต้องคลุกอะอะไรอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ
เออ
อ่ะ
นี่ครับครั้งแรกของพี่ยิ้มครับถั่วเน่าไข่ดิบ
ถั่วเน่าไข่ดิบ
กับข้าวสวยร้อนๆครับ มันมันเลี่ยนเลี่ยนคาวคาวขมขม ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
อ่ะเยี่ยมเรามาดูนะที่ที่ที่คนญี่ปุ่นเขากินจริงๆนะ
นะ
Okay.
จมูกกูตันไปแล้ว
อ่ะอ่ะเดี๋ยวโยชิมเดี๋ยวโยชิม
ไม่รู้อะไรแล้วรสดีอยู่ว่าอย่างนี้ดีกว่าว่ะ
เฮ้ยอร่อย
อย่างนี้ดีกว่า
อร่อยพี่เอิญมานี่
ทำหน้าให้มันดีๆดิ เฮ้ย
อืม
อร่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
เติมนี่นิดนึงเติมนี่นิดนึงถึงจะอร่อย
เออต้องเติมอันนี้ใหญ่
มันเติมไปแล้ว
เฮ้ยเติมอีกหน่อยหนึ่งเติมอีกหน่อยหนึ่งถึงจะอร่อย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เป็นยังไงพี่
อร่อยอร่อย
เป็น
อร่อย
เป็นเป็นเป็นโรคไตแหละ
เข้มเหรอ
เค็มเหรอ
เค็มปีเลย เฮ้ยอร่อยอร่อย
อืมอืมอืมอร่อย
ดีอยู่นะดีนะไม่ขมนะ
ไม่ขม
เออหายขมเฉยเลยอะ
แต่เค็ม
แล้วก็
แต่เค็ม
ความเค็มกำลังพอดี
ความเค็มกำลังพอดี
มันมันนัวนัวแล้วก็
เฮ้ยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
ดีใช่ไหม
อ่ะป่ะเดี๋ยวเอาไปให้พ่อ
อ่าเดี๋ยวให้แม่ชิมอันนี้ก็ได้นะแม่
อ่ะให้แม่ชิมก่อนให้แม่ลองชิมก่อน
แม่มาชิมอันนี้
ไม่น่าเดินไปเลย
อันนี้อร่อยดีต่อดีต่อใจ
ร้อนป่ะ
ไม่หรอ
ไม่ร้อน
อืมมันลื่นๆเนาะ
นั่นแน่
แต่ว่ามัน มันไม่มีรสขมอะไร
ไม่มีรสของ
ไม่ขมมัน
อร่อยไหม
ก็กินได้
มัน
อันนี้
มันมัน
อ่าได้ไหม
เออ
ให้พ่อชิมให้พ่อชิม
กินได้
ตามมาครับทุกคน
มึงก็อย่าตักถั่วเยอะมากดิถั่วเยอะมาก
คุณพ่อขอรับ เมนูญี่ปุ่นสุดฮิตชิม
อืม ปอนปอนพอหน่อย
เต้าเจี้ยวเหรอ
ใช่
เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นพ่อ
ดูแล้วครับนี่คือภาพแห่งประวัติศาสตร์โลกอลังการสุดๆขนาดนี้แม้แต่รางวัลโนเบลยังต้องมาหาคุณพ่อ กำลังใจเกินไปเอ้า
ทำหน้าทำ
เอาสั้นๆว่าแดก
อืม
เป็นยังไงครับคุณบุญยังช่วยบอกรสชาติให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังสักนิดนึงครับ
อร่อย
อร่อยลองดูสดไหม
มาดิ
เฮ้ยเอาวะ
วะ
เนี่ยแต่มันก็อร่อยดีอ่ะ
เฮ้ย
นี่ครับมันคือถั่วเน่าญี่ปุ่นหรือ
ฮะ
นัตโตะ
นัตโตะ
ไอ้เต้าหู้ยี้
นัตโตะ
ชิมดูว่ารสชาติจะแตกต่างจากที่พ่อกินเมื่อกี้หรือไม่
ไม่ให้คนด้วยเหรอไม่ให้คนด้วยเหรอ
ไม่ต้องโคนดิบๆไปเลยคนอย่างพ่อใจถึงอยู่แล้ว
อุ้ย พ่อใจถึงอ่ะ
มันบูดไปละ
ใช่บูดก็มันคือถั่วเน่าไง
ก็ถั่วเน่าไง
ฮะ
ก็มันก็คือถั่วเน่าไง
ก็ถั่วเน่าไงมันไม่อร่อยแต่พอกินอย่างเงี้ยมัน
อร่อยไหม
ใช
ขม่
แต่อันนี้อร่อยกว่าใช่ไหมแต่มาจากที่เดียวกันนะ
เออ
อืม
อ้าวทำไม
พ่อสองมาตรฐาน
ใช่หนูกินอันนี้หนูก็กินไม่ได้เหมือนกันพ่ออันนี้เยลทำใส่
ฮะ
ใช่
ซอสแล้วอร่อย
เหรอ
ใช่
เออเหรอเออเฮ้ยแปลกว่ะ
ไม่เห็นเลยใช่ไหมเอาเป็นว่าครับ อี พี นี้ครับเรามาปิดคลิปกันดีกว่ากับ
ใช่แล้วค่ะ นัต
เจ้า
โตะ
นัตโตะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่น
ใช่แล้ว
ซึ่งหลายคนบอกว่ากินไม่ได้
อ๋อ
เหม็นมั่งขมมั่งเค็มมั่ง
ใช่ ก็จริง
มันมีวิธีของมันที่จะให้กินแล้วอร่อย
เออ
ใช่อันนี้อร่อย
แล้วแต่คนชอบซึ่งบ้านเราครับวิธีที่กินแล้วอร่อยที่สุดนั่นก็คือใส่ไข่ดิบ
ใช่
ใส่ซอสอะไรของมึงนะ
มันเป็นซอสสำหรับกินกับไข่ดิบ
ซอสกินกับไข่ดิบ
อ๋อ
แล้วก็ผสมนัตโตะลงไป อร่อยมากครับ
อร่อย
เออ
ไปลองซื้อกันดู
เออลองดูนะคะทุกคน
เราพิสูจน์แล้วตามกระแสโซเชียล
มันจะเหมือน มันจะเหมือนเต้าหู้ยี้เลย
เอ
เอ้
ย
อ
ใช่แล้วหอมอร่อย
แจ๋วแจ๋ว
ไป
เจอกันใหม่พีหน้าครับกับโบโยชิ Channel
โบโยชินะคะ ใช่แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบา
กินข้าวกันครับ
ย
ไม่น่าเชื่อพ่อกินได้ไงวะ
สวัสดีค่ะ